งสองฝ่ายทั้งสองแก๊งมีอะไรจะพูดคุยกันไหมคะ
ก็ธนากาก็ขอโทษนะครับ ถ้ามีน้องบัฟหลุดหรืออะไรไป คงเป็นอารมณ์เกมคงไม่ได้ตั้งใจครับ
ครับก็ฝั่ง ThongSuk นะครับ ผมพูด คือผมไม่ติดอะไรเลยครับ มันก็มีฝั่งผมหลุดด้วย ผมก็อันนี้ขอโทษจริงๆครับ ถ้าตัดเรื่อง พวกที่มันหลุดอะไรไปอย่างนี้คือผมถือว่าผมสนุกมากครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์จากนากาเยอะมากเลยครับ
ครับนากาเช่นกันครับ
ขอบคุณแล้วก็ขอโทษจริง ๆ ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณ
ขอโทษนะครับ
ที่ถึงจุดหมายเองแน่เลยว่ะ
อุ้ยไปแล้วลุง ของใครอ่ะเฮ้ยของแล้วของ บูออยังไม่ไป
โชคดีพี่ชาย
ไปแล้วบูออ
เยอะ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 
เชียเชียตึงตึงตึงไปเลยสภาเลยลุง ตึงบูออคนเดียวก็ ตึงตึงแน่ว <laughs> จบแล้ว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  ได้นอนแล้วง่วงจะตาย ตึงตึง ตึงตึง แต่ผมว่า ผมว่าเล่นเล่นเล่นอันนี้ผมว่าผมรู้สึกว่าได้ประสบการณ์เยอะนะลุง
จริง
มันมันรู้สึกว่า แบบหนึ่งแบบตำรวจก็ตามตามที่แบบมีอะ แล้วแบบมัน มันได้ดวลกับหน่วยงานอะไรเงี้ย
แต่นี่เราบานเลยนะ
ไม่มีหาดโอ้โห นี่ผมกี่บินวะ โอ้โหจากเท่าไหร่วะ จากล้านล้านล้านห้ามั้ง ห้าล้านหกมั้งเหลืออยู่ล้านหนึ่ง นี่ผมโดนอะไรไปบ้างวะเนี่ย
สภาปะ
น่าจะไปสภา เดาไงผมเดาเผื่อเลย เราแค่ไปรอ <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่าของเขาเยอะมากเลยนะ กา เมื่อกี้คนที่ผมอุ้มมาบูออ่ะ มีของโคตรเยอะเลยอ่ะ ผมมีมีดอยู่อันเดียว มีมีดอยู่อันเดียวมีง่อยๆเขามีอะไรวะผมกันมีมีดมีหลามแดงมาเชแดงมีปืน มีสนับด้วย ดู พูดเยอะ เยอะเวอร์
หรือเราจะแยกย้ายเลยวะ
ใครพักใครใครพักพักเลย ใครไม่พักเจอสภาบอกเงี้ย เดี๋ยวเราไปเจอสภาแล้วไหนไม่เอาละแม่งจะนอนจะนอนตั้งแต่ตีสามละ
อ่า
มาขนาดนี้ละ นอนก็อะไรอยู่ ทำงานไม่จบ ว้าย
โทษครับโทษครับ
โทษครับโทษครับ ถึงอยู่แล้วครับ เฮ้ยเมื่อกี้ไฟไฟสุดท้ายอะสูสีอยู่ตอนแรกอะผมบอกสูสีอยู่ แต่เหมือนแบบ แบบเหมือนแบบเราเราชุบเราเข้าไปชุบเพื่อนมั้ง เลิกมาก่อนเวลาผู้มาก่อนการ ผู้มองทันทุกเหตุการณ์ เอ้าไม่มีใครมาเลย
โดนครับมาจอนโดนจอนด้วย
ผมผมผมยศน้อยครับ เราไม่มียศอะ
แล้วอุ้มใครวะเมื่อกี้
ไม่รู้ลุงโคตรตึง อาวุธอาวุธอาวุธโคตรตึงลุงบอกให้ว่า มีมีเอ็มนา ปากหลามแดงมาเจแดงมีปืน มีสนับด้วย
จริงเหรอ
เออมีสนับด้วยเขาเลยพกบูออ่ะลุง ผมก็ว่าบูเขาไปไหนวะอ๋อบูอ
สนับคุณเลย
โคตรตึง สนับ บวกเท่าไหร่ไม่รู้บวกเยอะอยู่มั้ง เป็นสีดำๆแล้วก็ด้าม ขอบทองทองอ่ะแบบ นิ้วมันทองทองอ่ะ สนับบวกอะไรครับ อ่ะ กลัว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  เยอะจังอ่ะเขาพร้อมจัด
เมื่อแป๊บนะพี่ผมเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใครพิมพ์บ้านเยอะเนี่ย
อ่ะนานากาเขาอยู่สภาแล้วพี่ ไอ้นากาครับนากานากาครับไอ้ผมผมคนถือไม่กล้าที่เสียงดังๆผมขอโทษนะครับ
ครับทางขอโทษเหมือนกันครับ
ผมบัฟอะไร
เข้าใจครับ
ถ้าผมบัฟอะไรเกินเลยไปผมขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับทุกคนขอโทษนะครับขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ในแกงมาครับแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ ผมขอโทษเรื่อง ที่ผมบัฟบัฟจี้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษครับทุกคนขอโทษเลยครับขอโทษนะครับ
อ๋อนึกว่า
รักลูกบ้านนะนี่ โอ้ยอยู่ยันเช้าเลยนะ ปกติอยู่ไม่ถึงกันนี่
อันนี้ต้องจำชื่อทุกคนได้หรือยัง
ฮะ
ต้องจำชื่อทุกคนได้ในสองวันนะ
คือเบล เบ้แบบแบ้แลบลิ้นอ่ะ
ไม่ต้องมีตังค์ติดตัวดิ
เออเองเองพูดดีๆก็ได้
แต่ว่าเสียงผมมันดังอย่างเงี้ยลุงนึกออกปะคนอื่นเขายังคิดว่าผมแบบบูทไม่เลย เข้าใจใช่ปะผมไม่ได้ตะคอก
เออรู้แต่ จังหวะนั้นมันคืนอยู่แล้วแต่ว่าเขาชนมาไม่หยุดไง
เข้าใจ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  แต่ว่าลุงไม่ต้องงุนงิดใส่ผมก็ได้ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้อยากตะคอก
พี่เวอร์เขา
อารมณ์เกม
ใช่ใช่ใช่ เราจะไม่ไม่ทะเลาะกันเองด้วย บอกไว้ก่อนไงเดี๋ยวลุงโกรธลุงงอนอะไรเงี้ย
ก็ห้าหมื่นก็แสนนึงอ่ะแค่นั้นแหละ
ติดลบอยู่ห้าหมื่นนะ
เสียพี่ทาวเวอร์แบบระดับเสียติดลบได้
อันนี้เขาทำอะไรกันไปแล้วบ้างเนี่ย
ยัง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 ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้
ยังไม่ได้ทำอะไรพี่
รอก่อนรอ
รอรอก่อนรอก่อน
อย่าขี่คอ
ยังไม่
บอสเดินมาเลย
ขี่คอ อย่าขี่คอ
ปล่อยระดับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้
รอไปพักแล้วมั้ง
ทั้งสองฝ่ายจะรอใครเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ต่อเลยพี่
นากาไม่น่ามีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับผม
มีนาไซ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทางฝ่ายเอ่อนากาซา
ไม่ได้บัฟเลยครับ
กิและ ThongSuk นะคะได้เอ่อยุติการปะทะเรียบร้อยนะแล้วนะคะ ด้วยมูลค่าความเสียหายของทางฝั่งนากานะคะ สิบเจ็ดล้านแปดแสนค่ะ แล้วก็ทางฝั่ง ThongSuk นะคะเก้าล้านหกแสนนะคะเอ่อทั้งสองฝ่ายทั้งสองแก๊งมีอะไรจะพูดคุยกันไหมคะ
ก็ธนากาก็ขอโทษนะครับ ถ้ามีน้องบัฟหลุดหรืออะไรไป คงเป็นอารมณ์เกมอะคงไม่ได้ตั้งใจครับ
ครับก็ฝั่ง ThongSuk นะครับ ผมพูด คือผมไม่ติดอะไรเลยครับ มันก็มีฝั่งผมหลุดด้วย ผมก็อันนี้ขอโทษจริงๆครับ ถ้าตัดเรื่องพวกที่มันหลุดอะไรไปอย่างนี้คือผมถือว่าผมสนุกมากครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์จากนากาเยอะมากเลยครับ
ครับนากาเช่นกันครับ
ขอบคุณแล้วก็ขอโทษจริง ๆ ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับทุกคนเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอตัวแทนทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวรอรับกล่อง Killer Coin เพิ่มเติม แล้วก็ทางฝั่งนากาซากินะคะ จะได้ในส่วนของ Loser Box นะคะ ทั้งหมด สามสิบเก้า กล่องค่ะ แล้วก็เอ่อได้ ไอ ซี ยู สามวัน แล้วก็ชั่วโมงฟาร์มโดมนะคะ เจ็ด ชั่วโมงนะคะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวแทนอยู่รับก็ได้ค่ะในส่วนของ
ครับพอดี
ของกล่อง Killer Coin แล้วก็กล่อง Loser Box ค่ะ
ครับผม
มันมันมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะ ฟาร์มโดม
ดีนะดีดีดี
คือ คือ
ไอ้บิลรับ
คือแบบแหล่งแหล่งทรมานอ่ะ
เออเดี๋ยวพวกไปสอนอด้วย
มาแล้ว
คือยานอนหลับ
เดนนิสเบลเดนนิสเบลเดนนิสเบลไปเอาขึ้นข้างบนไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวตรงนี้เขา
ใครไปพักพักได้พักได้เลยนะ
ที่เหลือขึ้น
ครับพี่เจอกันครับพี่
ขึ้นข้างบนครับ
พี่ผมผมผมไปแล้วนะครับ ผมไปนอนแล้วครับสวัสดีครับ
เฮ้ยรับแทนบินนี่บินสอนอไป
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่อยู่แล้วครับ
แล้วเหรอ
ทำงานครับทำงานแล้วครับ
ไปฟาร์ม
ตกปลาตกปลา
ฟาร์มอะไรตีห้าแล้ว
ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วครับ
หมดเวลาอยู่แล้ว
อ้าวพี่จับ
นากาครับนากานากาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้
มามาอีกรอบได้ไหมครับมาอีกรอบนึงได้ไหมครับอีกรอบนึงได้ไหมครับ
ครับ ได้ความรู้เยอะมากเลย
ขอโทษแล้วก็ขอบคุณอีกรอบนึงครับ
ขอโทษอีกรอบนะครับ
คือถ้ามีโอกาสขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ได้ครับ มันมากเลยครับ มันมาก
นากาผมขอโทษอีกครั้งนะครับนากาผมขอโทษนะครับนากาผมขอโทษอีกครั้งนะครับ ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่
ขอโทษนะพี่หัวเขียวพี่
ขอโทษอีกครั้งนะครับ
สนุกมากเลยครับ
ที่บัฟหลุดขอโทษนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ลุงลุงไปส่งบ้านหน่อยไม่ไหวแล้วจะหลับ อาการไม่ค่อยดี
กลับบ้านหรือไป